สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOGAMES ครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกมบริหารนรก ผมไม่รู้นะครับว่าชื่ออื่นชื่ออะไรแต่เห็นหน้าเกมนะครับ เพราะว่ามันชื่อเกมบริหารนรกนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของหรือว่าใครที่อยากบริหารธุรกิจอะไรแล้วยังไม่ได้ครับ มานี่ครับ บริหารนรกกันก่อน เกมนี้ ก็ ผมก็ไม่เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ เรียกว่าเล่นไม่เป็นเลยเร็วๆเลยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูครับ โอเค อย่างแรกเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวนี้ก่อนมันพูดว่าอะไร ตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอเคครับ มันบอกว่าไอ้ผู้หญิงนี่บอกว่า เก็บทองแดงบนสิ่งปลูกสร้าง อะไรวะ บนสิ่งปลูกสร้างแป๊บนึง เก็บทองแดง โอเค เก็บ ปุ๊บ ได้380แล้ว แต่มาแค่30เหรียญมันก็ผ่านแล้วนี่วะ ดาวบัตร คืออะไรวะ โอเค อ๋อ ตัวนี้ครับ แนะนำบอกว่า ให้เรานะครับ น้ำแกงยายเหมินรสเปรี้ยว กดปุ่มคลิก ที่ด้าน โอเคครับ กดคลิกปุ๊บ เอาวัสดุไม่พอ แล้วผมต้องทำไงเมื่อวัสดุไม่พอ ยมทูตขาวบอกว่า อย่าลืมนำวัสดุ ที่เก็บมาผลิตเป็นสินค้าให้ทันเวลา แบบนี้จึงมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ก็คือจะให้คนนี้ ไปเก็บ วัตถุดิบ โอเค เก็บวัตถุดิบแล้วจะเก็บอย่างไหนวะ ตั้งใจอ่าน โรงกวดวิชา อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ไปแท่นชม ดิน ที่ยมโลกลายมือสวยมีประโยชน์อย่างไร เอ้า ผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ ผมเบลอๆแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเลื่อนหน้าจอออกก่อน อันนี้ได้อีก40เหรียญนะครับ ข้างล่างคือนรก อ๋อ ข้างล่างนี้คือนรกใช่ไหม เก็บปุ๊บ อัพได้ยัง วัสดุไม่พอ ต้องไปเก็บอันนี้ของก่อน เดี๋ยวเรา มันมีให้ข้างล่างครับ มีสิ่งปลูกสร้าง เดี๋ยวเรากดไปปุ๊บ เรากดที่สิ่งปลูกสร้าง กระจกส่องบาป ถ้าคนดีตายจิตวิญญาณส่องสว่าง อยู่หน้ากระจกส่องบาปมีแต่ความว่างเปล่า ผมกดปลดล็อกปุ๊บ เอาตอนนี้กำลังสร้างครับ สร้างปุ๊บยังมีสิ่งก่อสร้างอีก1อันครับ ท่านบูชากดไปปุ๊บ30เหรียญ เฮ้ยเรามีพออยู่ กดไป อ๋อ นี่ครับ อันนี้คือ เราน่าจะรับบทบริหารเต็มตัวแล้ว กำลังสร้างสิ่งปลูกสร้างอยู่ แม่งเดินกันพลาดเลย ไอตัวนี้พอคิดถึงบ้านโอเคครับเราขายน้ำยาได้ ใช่ไหม120เอาไปคิดคุณอะไรวะ เรียกวิญญาณครับมันให้เรากดที่เรียกวิญญาณกดไปปุ๊บ เปิดใช้ครับ ยมทูตดำบอกว่าถ้าป้ายคำสั่งไม่พอสามารถเลือกชมวิดีโอเพื่อเปิดกิจกรรมเรียกวิญญาณ ทุกครั้งที่เรียกวิญญาณรับโบนัสต่อเนื่อง5นาทีสะสมสูงสุด15นาที ถ้าป้ายคำสั่งไม่พอสามารถเลือกวิดีโออ๋อ โอเคครับ เราเลือกมาแล้วตอนนี้มันมากินน้ำยาเราใช่ไหม วิหารยมบาล up level โอเคแป๊บนึงครับ ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ตรงไหนวะ เดี๋ยวเราดูสิ่งปลูกสร้างก่อนอ๋อตอนนี้ ท่านนี้เสร็จแล้วครับอ๋อโอเคครับผมเข้าใจแล้วเราต้องสร้างเรื่อยๆ ก็เหมือนเกมขายอาหารอะไรประมาณนี้แหละมั้ง โอเคโอเค แป๊บนึงเราต้องสร้างอะไรอีกอะอันนี้คืออะไรเนี่ย โคมดอกบัว ดอกบัว ดอกบัวผลิตบานจะได้รับหิน หยกจำนวนมาก ไอตัวนี้บอกว่าอัพ แท่นบูชา อ่ะเดี๋ยวเราจะอัพ ได้ไหมอันนี้ใช่คืออันนี้คือแท่นบูชาเอ้ย อันนี้คือแท่นบูชาใช่ไหมอ่ะวาดหนึ่งใบปุ๊บ กดวาดหนึ่งใบปุ๊บ วาดยัน อ่ะ กูวาดงี้แม่งละ เส้นเฮียอะไรก็ไม่รู้ ผลจากวิญญาณออนยืนยันปุ๊บ โอเคครับ ออกมาเริ่มมาแล้ว10ผลงานใหม่สำเร็จครับยมโลก ผลงาน1โอเคโอเคปลดล็อกที่สิ่งปลูกสร้างใหม่อ๋อเราปลดล็อกที่สิ่งปลูกสร้างใหม่อ๋อโอเคครับ ตอนนี้ที่สิ่งปลูกสร้างเรามีวิหารยมบาลครับประตูนรก โรงกวดวิชาน้ำแกงยายเมือง ใช่ไหมหมอเอิงอเมืองโอเค อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านบูชา กระจกส่องบาปครับแล้วตอนนี้ก็ปลดล็อกมา3อันซื้อได้หรือยังซื้อไม่ได้นะครับต้องใช้1,050 เหรียญครับ ภูผามิตรทะเลเพลิง มืดทะเลเพลิงหรือมีดทะเลเพลิงวะ ตัวอักษรมันเล็กนะครับผมก็เลยอ่านไม่ค่อยถนัด นี่น้ำยาเราขายดีครับ เก็บได้480เหรียญ ไอ้พวกนี้มันลงไปทำไมวะไอ้ตรงนี้มีอะไรอะ เขตกระทะ แล้วผมทำอะไรได้ไหมเนี่ย สองไอ้คนนี้มันจะเอาอะไรวะ ตอนนี้เข้ามากันเรื่อยๆครับ เหมือนว่าเป็นเราจะสร้างพวก สิ่ง ก่อสร้างนะครับเนี่ยสิ่งปลูกสร้างแล้วคนมันก็จะเข้ามาใช้ นะครับ แล้วเราก็เอาเงินจากพวกมันเอามาใช้สร้างต่อๆไปเรื่อยๆนะ ในความที่ผมเข้าใจนะครับ น่าจะประมาณนี้ โอเคครับ โอเค ไปกระท่อมดื่มชา น้ำแกงต้องดื่มแน่นอน โอเคครับ แต่เราดูตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้โอเค อันนี้เอาโฆษณาไม่น่าเกี่ยว โอเคครับ สิ่งปลูกสร้างปลดล็อกได้ครับ ก็สร้างเลย อ๋อ ตรงนี้ไงครับ สร้างได้ละ สร้างได้ละ อันนี้เมื่อกี้เราสร้างเหมือนน่าจะเป็นภูเขาใช่ไหม ภูเขา มีดทะเลเพลิง โอเค ร้านแหม ร้าน ข้าวแกง น้ำแกงนี่แม่งขายดี ผมว่าขายดีที่สุดแล้วของธุรกิจเรา สำหรับใครที่ยังมีธุรกิจนะครับ และยังไม่ได้เนี่ย ผมว่าแนะนำเรามาบริหารนรกกันก่อน ใครที่เล่นเป็นนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นหรือว่าอะไรก็สอนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าผมเล่นเป็นเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเล่นให้ดูอีกครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ